เจ้านายกำลังซีเรียส กวนไม่ได้เลยกวนไม่ได้เลย จังหวะจูนเนี่ย เสียงหัวเราะก็เสียงหัวเราะเหอะ อันตรายเจ๊แย่แล้ว วันนี้พอดีมีรถลูกค้าเข้ามา2 คันแต่ว่าเจ๊ขออนุญาตแล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นข้อกังขาของคำว่าตู้ไฟเบอร์หลังเบาะทำไมต้องเป็นโอม ก็อย่างที่เคยแจ้งไปนะคะวัตถุประสงค์ของลูกค้าคือหนึ่งเลย ไม่อยากขยับเบาะโดนบ่นภรรยาบ่นนั่งไม่สบาย เนี่ย เดินทางนั่งไม่สบายเลยค่ะน็อตต้องขยับ เข้ามาปรึกษาที่นี่ดีกว่า ผมอยากได้เดิมๆแล้วอะนั่งไม่ถนัดมานานแล้ว อันนี้คือลักษณะของตู้ไฟเบอร์ที่แบบบางทีเนี่ยค่ะขาน็อต ขาเบาะ ต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการดัดแปลง หรือว่าต้องขยับเบาะ ตู้ไฟเบอร์พวกนี้จะต้องเจาะยึดน็อต แต่ตู้ไฟเบอร์ของเราเนี่ยค่ะมันไม่มีตำแหน่งของการยึด มันไม่มีตำแหน่งของการยึดน็อตเลย คือมันเข้าล็อกเลยค่ะแล้วความหนาของตู้ก็มาก ปริมาตรอะไรแล้วทุกตู้เนี่ยเราทำตู้เปิดก็คือ จะมี port เพราะนั้นบางทีเสียงที่ฟังนอกรถ ในรถก็ยังได้ความ ได้เนื้อของเบสที่ดีอยู่ อันนี้คือหนึ่งคันนะคะวัตถุประสงค์ของคันนี้นะคะคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนตู้เพราะว่า เดิมก็คือใส่ sub Focal มา แล้วก็ คือตู้มันต้องขยับเบาะใช่ไหมพี่เคฟที่ลูกค้าเปลี่ยนอะ
ว่า
แล้วหน้าซับมีปัญหาอะไรไหม
มันก็คือครับ
อ๋อ ก็คือหนึ่ง หน้าซับกระพือ แล้วก็ตู้ขยับเบาะ อีกแบบหนึ่งตู้ไม้ ก็เสียงดีนะตู้ไม้นี่ ข้อเสียของการต้องเปลี่ยนตู้เพราะอะไรคะตู้ไม้ พี่เหลือคะเมื่อกี้ที่เปลี่ยนตู้เนื่องจากว่ามันต้องขยับด้วยแล้วก็ โอ้ยโอ้ขอโทษ คือหนึ่งก็ขยับด้วยแล้วตรงนี้ล็อกไม่ได้คือมันเข้าล็อกไม่ได้อะนึกออกปะเวลาเราดันเบาะจะนั่งให้มันสบายแล้วมันดันไม่ได้มันแค่วางไว้เฉยๆทั้งตำแหน่งนี้ด้วยใช่ไหมคะเนี่ยตำแหน่งนี้เขาก็วางผ้าเฉยๆไม่ได้มีการลงล็อกเหมือนเดิม แล้วก็ตำแหน่งนี้ก็ไม่สามารถปิดเบาะเข้าไปแล้วล็อกได้ สำคัญอย่างยิ่งเลยอุปกรณ์มีความเสียหายเสียดายอย่างยิ่งเลยดูหน้าซับหน้าขอบขนาดนี้นะคะแล้วก็บางทีอยู่ด้านหลังซึ่งอยากจะได้แบบพื้นที่เดิมด้วยอยากจะได้พื้นที่เดิมก็ถูกจำกัดแล้วก็ดันเข้าไป ในขณะที่เบาะล็อกไม่ได้ ดันเข้าไปในขณะที่ขาเบาะวางไว้เฉยๆอยู่ตรงด้านหลังของเนี่ยค่ะเวลาที่ยึดตรงเนี้ยวางไว้เฉยๆไม่ได้ลงล็อก นะคะ ก็เข้ามาขอเปลี่ยนตู้แล้วก็เดี๋ยวปรับจูนให้กลับไปเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นตู้เดิมที่เราไม่ได้ซีเรียสว่ามันเป็นไม้หรือไฟเบอร์นะคะเราไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีกว่ายังไงแต่ว่าอ้อกำลังจะบอกว่ามันสร้างความเสียหายให้กับตัวอุปกรณ์นี่ไง ขอบเนี่ยค่ะทั้งหมดเลย เนี่ยค่ะ เพราะมันถูกดันกับด้านหลังของเบาะอันนี้คือเหตุผลของคนใช้ตู้โอมอะนะคะ เรากำลังจะบอกว่าหนึ่งนอกจากวัตถุประสงค์ของการใช้งานพวกรถสี่ประตูแล้วเนี่ย ต้องไม่ขยับเบาะเพราะว่าทุกคนออกรถมาราคาเกือบล้านบางคันล้านกว่า ยิ่งถ้าเป็นฟอร์ด 1.7 ล้านอย่างเงี้ยค่ะแล้วยังต้องมาขยับเบาะนั่งขาไม่สบายอีก บางทีระยะสั้นๆก็อาจจะมีความเป็นไปได้แต่พอระยะไกลๆยิ่งจะช่วงจะเดินทางเทศกาลใกล้สงกรานต์แล้วทุกคนก็เลือกที่จะ มีการเปลี่ยนแปลงตู้ แล้วก็เดี๋ยวลองปรับจูนให้ใหม่จะดูว่าเดี๋ยวหลังเปลี่ยนแล้วจะดูว่าลูกค้าถูกใจแค่ไหนนะ นี่ค่ะก็เมื่อกี้ตำแหน่งแอมก็จะวางอยู่ด้านหลัง เพราะว่ามันมีแอมอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็มีตัวนี้นะคะ วางอยู่ด้านหลังเบาะ บางทีมันก็เลยทำให้ดันเบาะเข้าไปสุดไม่ได้ ก็อันนี้เป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงตู้มาใช้ตู้ไฟเบอร์ หลังเบาะโอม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  หนึ่ง ไม่สามารถ ปิดเบาะได้สนิทได้เหมือนเดิม เนื่องจากว่าเวลาที่วางตู้ตรงนี้แล้วตู้ไม้เนี่ยค่ะแล้วข้างบนก็จะเป็นแอมวาง ดันเบาะได้ไม่สนิทเหมือนเดิม ทั้งตัวด้านข้างล่างที่ขาฐานนี่ก็คือวางไว้เฉยๆไม่ได้ล็อกใช่ไหมคะ
เราขับจะคันไว้ดันขาดน็อกขาดเลยครับ
อ๋อน็อตมีปัญหาใช่ไหมคือเขาแค่นี่ไว้
ครับ
แล้วแต่ตัวนี้ปิดสนิทไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ค่ะแล้วก็ตัวหน้าดอกซับทั้งสองดอกเลย หน้าขาดหมดเลย เพราะว่าถูกดันไปกับตัวหลังเบาะใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
อันนี้คือวัตถุประสงค์ที่หนึ่งส่วนอีกคันหนึ่งรุ่นเดียวกันเลย เข้ามาใกล้เลี่ยกัน ใส่ sub Focal มาหนึ่งดอก แล้วเดี๋ยวมาเพิ่มที่เราอีกหนึ่งดอก ปัญหาก็คือมันกระพือมากมาย สั่นสะเทือนกระพือกึกกึกกึกเลย เนี่ยค่ะ อาจจะเรื่องของสเปค ไม่ได้ถูกออกแบบถูกออกแบบมาคนละดีไซน์กัน แต่ตู้ไฟเบอร์โอมของเราถูกออกแบบมาที่มี port ตู้เปิดนะคะ เพราะนั้นเสียงที่ได้มันเราถูก QC ถูก test แล้วในขณะที่เราฟังด้านในและนอกรถ ก็ยังมีความแบบสนุกสนานมันโจโจอยู่ นี่ อันนี้ของจริงนะของจริง ก็คือของจริงก็คือมีอุปกรณ์อยู่ครบหมดแล้ว แค่มาเปลี่ยนตู้ เดี๋ยวด้านหลังนิดนึงเนาะแล้วก็เปลี่ยนตู้ปรับจูนให้ใหม่ เดี๋ยวจะดูว่าถูกใจลูกค้าแค่ไหน เพราะว่า ลูกค้าทุกคันก็ยืนเฝ้ามองอยากรู้วิธีการทำงานของช่างอยู่แล้ว ก็ยืนเฝ้ามองอยู่ ตอนนี้เอาอาจจะยังไม่ได้ไลฟ์เสียง แต่ว่าทั้งสองคันนี้เอาขออนุญาตลูกค้าหมดแล้ว ยิ่งคันนี้เป็นการติดตั้งใหม่ก็ขออนุญาตแล้วเหมือนกัน คือลูกค้าอยากจะให้ไลฟ์ด้วย อยากจะอวดว่าติดอะไรมา อันนี้จะเป็นชุดโปรโมชั่นที่เรากระทำอยู่ก็คือยี่ห้อสกัดหน้าหลัง แล้วก็ใส่ processor ของ Alpine มี damp ประตู 4 บาน 2 ชั้นนี่ กำลังติดตั้งทำงานอยู่ เก็บสายเก็บงานเข้าครัวรื้อรถออกมาด้านในและนอกรถเวลารื้อออกมาเนี่ยค่ะ อันนี้คือชุดที่เราทำโปรโมชั่นนะ ไม่ได้ชุดที่จะต้องไปโชว์หรืออะไรใคร เนี่ยค่ะ อ้อถึงได้เคยไลฟ์บอกว่าคันหนึ่งรู้ไหม ยิ่งถ้าเป็นตัวทำเป็น tri-amp เนี่ย ตัวเนี่ยค่ะ ตัวสายรัดหรือตัว cable tie เนี่ย ใช้เกือบ200 เส้นเลย เวลาเขาเบิกที่สต็อกอะค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บงานเก็บสายถักสาย
ตายตายตาย
ใส่ spacer ลอง เอาเป็นว่ารื้อเบาะรื้อพรมออกมาก็ ถ้าเป็นงานที่ร้านก็ยังสวยงามได้อยู่ เดี๋ยวรอคันนี้คันนี้นี่คันนี้ต้องไลฟ์เสียงนะ ต้องแอบไลฟ์ เจ้านายลมไม่ดี นิดนึงงานไม่ถูกได้ดั่งใจอ่ะเอ้ย อันนี้ก็เข้ามา maintenance ปรับจูน เปลี่ยนบางรายการนิดหน่อย เดินเข้ามาเมื่อกี้เสียงดีมาก เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเขาจูนอีก นี่ค่ะจะเป็นรถ4ประตูที่กำลังทำอยู่ที่ร้าน 1 2 3 4 5 คัน อันนี้เป็นรถเก๋งกำลังออกแบบดีไซน์ เมื่อกี้เฮียกำลัง ปรับจูน แล้วก็ เช็คคร่าวๆเพื่อจะให้รู้ว่ารูปทรงตั้งทรงของเสียง ตั้งทรงนี่โดยช่างสุดหล่อ2คน ตั้งทรงทำตู้ทำงำซาวเก็บระบบ ทำระบบให้ใหม่ เดี๋ยวก็คงได้ฟังเร็วๆนี้ เดี๋ยวเจ๊แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเข้าเสียงได้ยินเสียงแล้วเจ๊จะรีบไลฟ์ให้ฟัง ตอนนี้ไลฟ์ให้ดูก่อน คร่าวๆ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะ วันนี้ได้ฟังเสียงดีๆแน่ เราจะดูว่าเปลี่ยนตู้ไปแล้ว สิ่งที่ลูกค้าไม่อยู่มันดีขึ้นไหม เสียงหายไปหรือเปล่า อุ้ยเปลี่ยนตู้ไฟเบอร์หลังเบาะโอม เดิมใส่ตู้ไม้เสียงหายไปหรือเปล่า นี่อยากรู้แน่ๆ อีกแบบหนึ่งตู้เดิมติดมาแล้วเป็นตู้ไฟเบอร์น่ะ เราเปลี่ยนน่ะ เปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้นเหรอ ถูกใจแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่แค่นี้กันนะ เจ้านายเรียกแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะคะ